เหมือนมันเป็นการที่ทำให้เราตัวเล็ก ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะมาเริ่มคลิปนั้น ผมมาท้าประลองกับคุณครับ คุณวินวินสามห้าสองแปด เออผมไม่รู้นะว่าผมมีไปอยู่ดีๆมีเป็นเรื่องกับไอ้วินวินตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่รู้อะคืออยากแข่งกับมันเฉยๆ ถ้าคุณวินวินสามห้าสองแปดอ่านนะ ถ้าดูคลิปนี้ ฝากอ่านคอมเมนต์ด้วย วันนี้เรามาอยู่ในแบบที่ชื่อว่า Field Trip Z นี่อ่านไม่เป็นนะครับตรงตัว F อะเนี่ย มันเป็นแบบที่นิยมอยู่นะ เป็นแบบแนว story ที่จะมีซอมบี้มาบุกโลก นี่คือโรงเรียนโง่ๆแห่งหนึ่ง ยินดีต้อนรับทุกนักเรียนทุกคนสู่วันแล้วยังไม่ทันได้อ่านเลย ฉันชื่อมิสเตอร์คาริน เออ ไม่อ่านแล้ว คือจะบอกเลยว่า โหลดก็ยังไม่โหลดเนี่ย เน็ตมันก็ขึ้นลงไปได้ตลอดเลย อืม เออตอนนั้นเขาบอกว่าขอให้โชคดีและอย่าลืมกฎของโรงเรียนไปด้วย สำรวจโรงเรียนครับ ไม่มีอะไรมาก ไปปล้นของไปโดไปโดไปโด แล้วอยู่ตรงล็อกเกอร์มา เจอจรวดเหรอ นี่เพื่อนเป็นไรเนี่ย โรงเรียนนี้มันเป็นไรหรือเปล่า เฮ้ยนั่นมันกล่องปฐมพยาบาล โดนัทโดนัท เอาอันนี้เป็นของ teacher เปิดไม่ได้ มันเปิดได้เฉพาะของ student เท่านั้น อ่าได้ทิชชู่มา จริงก็ไม่ใช่ทิชชู่แต่มันเป็นกระดาษที่มันหมดแล้วอะ เป็นห่อทิชชู่ อ่า ได้มาเพิ่มแล้ว เราสำรวจโรงเรียนก่อน สำรวจหรือปล้นครับ เราไม่ได้มาปล้นโรงเรียนเนาะ เพราะว่า แบบนี้เขาบอกว่าให้สำรวจโรงเรียนครับ อืม ขอ skip class ได้ไหมอะ ไม่เอา อยากไปฉากจบอันที่เป็นคริสต์มาสอะ ไม่เอาจะโดดเรียน เขารีบให้เรามาที่ห้องเรียน ภายในสามสิบวิ เฮ้ยนี่มันที่นั่งผม เนี่ย table มานูพอก คุณไปนั่งที่อื่นครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงคุณไปนั่งที่อื่นได้แล้วครับ ที่นี่มันที่ของผม คุณผู้หญิง เฮ้ย เครียดเหลือเกิน แล้วเพื่อนที่เหลือทำไมยังไม่มาฮะ คุณผู้หญิงหายไปละ เออ ผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษซะด้วย Very good อืม ไม่เข้าใจที่พูดเลย อ๋อทำไมเลือดลดอ่ะ อ๋อทำไมเลือดลดอ่ะ ใช้ เมดคิด เฮ้ยใช้ไม่ได้หรอ เดี๋ยวกินโดนัท อ้าวโดนัทใช้ได้ อืม คือถ้าเป็นเนื้อเรื่องเนี่ยผมไม่เข้าใจเนื้อเรื่องของเขาเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวครูจะออกไปสักที่ เฮ้ย ช่วยด้วยติดประตู ทำได้ไหมทำได้เมื่อกี้ติดประตูเออ เฮลมี ติดประตู ใครก็ได้เฮลมีผมติดประตู ออกมาได้ละ แล้วใครจะให้ไปอ่ะ ทำไมอยู่ดีๆมันมาซอกนี้เฉยเนี่ย มันแล้วทำไมมันแล้วทำไมเกมนี้พักเยอะจัง ไม่เล่นแบบนี้เลยได้ไหม โอ้โหกว่าจะหายบั๊ก รีบนั่งเหมือนเขาบอกให้รีบนั่งเพราะว่า ครูมา แล้วที่นั่งผมไปอยู่ไหนอะ ก็ตรงนี้อะ อะไรอ่ะ อันนี้แล้วกัน อ๋อเขาบอกว่า อยากให้คุณครูเปิดอันนั้นเปล่า เฮ้ยทำไมผมนั่งไม่ได้คนเดียวอ่ะ เฮ้ยทำไมผมนั่งไม่ได้คนเดียว ไปสนใจเลย เมชีตก็คนมันจะใช้อ่ะ อ้าว เว้ยกูเผื่อใช้ไปหมดด้วยหน้าตบหน้าตัวเองไหมล่ะ แล้วทำไมผมชอบมาติดบั๊กเนี่ย ติดบั๊กอีกแล้ว เฮ้ยทำไมติดบั๊กเยอะจัง แล้วออกมาจากห้องได้แล้วครับ อืม เขาบอกว่าไปที่โรงอาหารเพื่อกินอาหาร ฮะ อ๋อ ไปโรงอาหารครับ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ นี่เนื้อเรื่องจะยาวไหมอะเพราะไม่มีเวลาว่างมาเล่นเยอะด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอตัดตอนที่ไปได้เล่นสักพักก่อนนะครับ เออ ปรากฏคือไม่ต้องทำครับ ใช่ เนาะ ก็คือให้เหมือนเขาให้เราหยิบไม้มา เพื่อไปต่อสู้กับซอมบี้แล้วก็ ไม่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 คือเราไปหยิบไม้ก่อนแล้วก็ไปหยิบ เราไปหยิบไม้กระบองแล้วก็ไปหยิบไม้แพง เพื่อเอาไปปูบ้าน เวลากระโดดแบบนี้ที่ไรทำไมชอบติดเนี่ย อยู่นี่ไงหยิบฉัน ได้แพลงมาแล้ว ถามจริงเธอนี่ทำไมโรงเรียนมันใหญ่จัง โรงเรียนโคตรใหญ่ เราจะปิดเสร็จไหมเนี่ย เฮ้ย สวัสดีผอ.ผอ.ทำอะไรอยู่วะ เขาบอกว่าเราปิดหน้าต่างใช่ไหม แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ช่วยเลยเลย You did a good job มันจะบอกว่าเราทำได้แย่มากเลย แต่มันได้วางตะชิ้นอะ เฮ้ยท่านอย่าบอกนะว่า นั่นมันรถอะไรกันอะ หรือว่าจะเป็นรถของผู้ใช้แสนกันนะ อืม ไม่น่าจะใช่ครับ <coughs> เสียงแหบไปหนึ่งที เฮ้ย มันคืออะไรจอนิเตอร์ พาโลงใช่ไหม มันกำลังมาแล้วครับ รีบเข้าไปที่ ห้องน้ำเพื่อไปซ่อน อ๋อ รีบเข้าห้องน้ำด่วนเลย ตอนนี้เราก็ได้เข้ารีบเข้าห้องน้ำมาแล้วนะ น่าจะเป็นพาโลงครับ เพราะถือไม้ แล้วก็ถืออะไรนะ ไม้ถูพื้น น่าจะใช่ครับ เอาไงดีอะ สี่ชั่วโมงต่อมา ต่อมายังไง เออ เราควรจะไปทำอะไรบ้าง <laughs> เราควรจะไปได้แล้ว อะไรอะ The janitor he works โอ้ย ติดบั๊กอีกแล้ว The gas knock you out หมายความว่ายังไง อ๋อ we are tiny เอาเราเราตัวเล็กเหรอ เพราะก๊าซนั่นหรือเปล่า มันเป็นก๊าซที่ทำให้เราตัวเล็กอะไรประมาณนั้น คือประมาณนั้นใช่ไหม เหมือนมันเป็นก๊าซที่ทำให้เราตัวเล็ก อ๋อ เข้าใจเข้าใจแล้ว โอ้โห อันนี้เป็น บูลลี่ เฮ้ย ทำไมมีปัญหาถึงบูลลี่กันนะ ทำไมถึงบูลลี่กันให้ซอมบี้ ตอนนี้ เราทำอะไรไม่ได้เลยอะ เฮ้ย แบบนี้เพื่อนก็ตาย อ๋อ อ๋อ มันต้องตอนที่มันหยุดใช่ไหม อือหือ เป็นเด็กไม่ดีเอาแต่บูลลี่ เอากระจกมา อ๋อ เรียบร้อยครับ ผมสามารถกำจัดมันได้ แล้วก็ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้ว ครับ ก็คือ แล้วก็กลายเป็นมนุษย์ตัวจิ๋วที่ใช้ชีวิตด้วยกัน แบบ มีความสุขตึงตึงตึง อ่า ผมได้เป็น Tiny Ending ครับ ผมจะมีอันนึงก็เป็น Christmas Ending แล้วก็ Tiny Ending เนาะ ก็ กับคลิปนี้นะ ใครอยากลองไปหาเล่น map นะ ผมจะทิ้งลิงก์ map ไว้ด้านล่างเนาะ แล้วก็แปะที่พูดต้นคลิปไปนะครับ คุณวินวิน คุณวินวิน คุณต้องมานะครับ ฮะมีสิบสี่ ending เลยเหรอ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยเนาะ แล้วคลิปหน้าจะเล่นแบบไหนก็ติดตามกันหรือจะเล่น Free Fire ก็ได้ บ๊ายบายครับ คุณบินบินคุณอย่าลืมนะ